คุยเรื่องมะเร็งกับสถาบันมะเร็งแห่งชาติ
การคัดกรองมะเร็งปอด
วิธีการคัดกรองของมะเร็งปอดนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยดีที่สุดเลยก็คือการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ นะครับ ในกลุ่มที่มีปัจจัยเสี่ยง นะครับ เช่นบุคคลที่สูบบุหรี่ คนที่ทำงานเหมืองแร่อุตสาหกรรมต่างๆ ที่ เป็นปัจจัยที่จะทำให้เกิดมะเร็งได้ ถ้าอายุเกิน 40 ปีหรือว่า 45 ปีขึ้นไป นะครับ ควรเริ่มตรวจแล้ว นะครับ แต่เราเจอตรงนี้จากสถิติ เจอในกลุ่มที่อายุมากกว่า 50 ปีขึ้นไปเยอะ นะครับ อย่างนั้นเนี่ยถ้าแนะนำ ในกลุ่มที่มีปัจจัยเสี่ยง ตั้งแต่อายุ 45 ปีขึ้นไป ควร ตรวจสุขภาพแล้วก็ ทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ปีละครั้งนะครับ แต่เนื่องด้วยว่า เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เนี่ย มันใช้ค่าใช้จ่ายสูง นะครับ อย่างนั้นเราก็ต้องถอย step ลงมา เป็นการตรวจสุขภาพประจำปีโดยถ่ายภาพเอ็กซเรย์ นะครับ เพื่อเป็นพื้นฐานแล้วก็เปรียบเทียบในปีต่อๆมานะครับ ถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลง เราก็สงสัยได้ว่าคุณมีความผิดปกติที่ปอด ซึ่งจะเป็นโรคอะไรเราก็ยังไม่ทราบ เราก็จะส่งทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เพื่อ ยืนยันอีกทีหนึ่ง นะครับ